สุขโสดแล้วไปไหนก็ได้ ฟ้องศุภกิจเคลื่อนไหว เรียกได้ว่าถูกจับตามองความสัมพันธ์กับคู่รักต่างวัย ที่อายุห่างกันถึง 31 ปีกับคู่นี้ รุ่นใหญ่เอ้ชุติมานายนาและแฟนหนุ่มฟ้องศุภกิจเพราะต่างโพสต์สเตตัส กันทั้งคู่จนกระทั่งนักแสดงรุ่นใหญ่เอ้ชุติมา ได้ออกมาเปิดคลิปคุยกันกับเพื่อนสนิทต้อมรัชนีกร เผยสาเหตุยุติความสัมพันธ์ทำนองว่าผู้ชายงี่เง่าไม่รักดี พร้อมบอกตัวเองสวยเซ็กซี่ อยากหาผู้ชายดีๆ โสดๆ และขณะเดียวกันล่าสุด 10 พฤศจิกายน 2565 ทางด้านฟ้องศุภกิจก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุแคปชั่นชัดเจนว่า คนตรงๆ ตอนนี้ยังว่างข้างๆ ยังไม่มีใคร พร้อมติดแฮชแท็กโสดแล้วไปไหนก็ได้ โคตรมีความสุขเลยท่ามกลางแฟนๆ แห่ส่งกำลังใจราคาทั้งคู่น่าจะยุติความสัมพันธ์กันแล้วล่ะค่ะกับคู่รักต่างวัย คุณเอ้ชุติมานายนาและแฟนหนุ่มฟ้องศุภกิจ เพราะอายุห่างกันถึง 31 ปีกันเลยล่ะค่ะคู่นี้ งานนี้ค่ะทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ผ่านสื่อหรืออะไรยังไงนะคะ แค่โพสต์สเตตัสผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ทำเอาแฟนๆ ต่างสงสัยแค่นั้นเองค่ะว่าทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์กันแล้วค่ะ